สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้มาพบกับสูตรเด่นล่าง คัดเน้นๆนะคะ เด่นตัวเดียวนะ งวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน เรามาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีผู้ใดทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ นี่มาดูอาจารย์หาตัวเด่นมาให้นะคะ ตัวเด่นมาจากที่เราเรียนไปแล้วบ้างก็ยังไม่ได้เรียนก็มีนะคะ แต่อาจารย์ทำสูตรไว้เรียบร้อยแล้ว แต่เดี๋ยวเรามาดูตัวเด่นกัน เอากว้างๆหน่อยน้อยเห็นหมดเลย นี่นะคะ จะมี จะมีเราจะคัดนะคะ อาจารย์จะคัดสูตรที่อย่างสูตรนี้นะคะ เราเราเรียนไปแล้วนะ อันนี้จะเป็นสูตรคู่คี่นะคะ แต่ละงวดนะคะ อาจารย์เอามาเปรียบเทียบแค่ห้า ห้างวดนะคะ ห้างวดตรงนี้เนาะ ห้างวด เดี๋ยววงกลมสีแดงๆไว้ก่อน สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีอยู่ห้างวดนะคะ มีทั้งหมด เอ่อ แปดสูตรนะ อาจารย์หาหามาเนาะ แล้วก็จะมีสูตรแรกเนาะ มาดูฝั่งทางทางขวามือนะคะ ชนที่เลขหนึ่งนะ ชนเลขหนึ่งเนาะ หวยก็ออกหนึ่งสี่ สูตรที่สองนะคะ มี เอ่อ มีชนเลขสี่นะ ตรงนี้สองตัวนะ แล้วนอกนั้นก็ไม่ได้ ฝั่งนี้ก็ชนเลขห้านะคะ มันไม่ชนตลอดทั้งแนว หวยก็มาสี่กับห้าเนาะ คือไขว้กัน มันมาแบบไขว้ อันนี้เราดูเป็น เป็นอะไรเฉยๆนะ เราดูว่าทุกสูตรที่อาจารย์เลือกมานี่คือมันเข้าทุกงวดนะ พองวดที่สามก็ชน เออ ชนมีชนเลขหนึ่งนะคะ แล้วก็ชนเลขเจ็ดเนาะ ชนสองตัวนี้มันหวยออกหนึ่งเจ็ดนะ ก็คือไขว้ได้เนาะ ไขว้แล้วแต่ว่าณวันนั้นเราจะไปเจอสูตรไหนไขว้กัน แต่มันเป็นชนด้วยแล้วก็ไขว้ด้วยนะ เหมือนกันกับงวดที่สองเลย พอมางวดที่ งวดที่สามนะคะ มองปรื๊ดไปนะ ก็มีเลขหนึ่งกับเลข เลขเจ็ดนะ หนึ่งกับเจ็ดนี่ก็ไขว้ได้หนึ่งเจ็ด สี่ห้าและหนึ่งสี่เนาะ สามอันแล้วมีทั้งชนทั้งไขว้ มางวดที่สี่เลย งวดที่สี่นี้ อันนี้สามแปดเก้า แปดเก้าศูนย์หนึ่ง สองเจ็ดเก้า แล้วก็เก้าศูนย์หนึ่ง อาจารย์พูดเก้ามาทุกอันเลยเนาะ แสดงว่ามันชนที่เลขเก้านะ มีเลขเก้าชน แล้วก็ยังสามารถไขว้ได้ด้วยเนาะ ทั้งไขว้ทั้งชนนี่ออกสองเก้านี่นะ มีเลขเก้าเนาะ แต่ทีนี้เราจะหาตัวเด่นเนาะ ตัวเด่น คือตัวที่ชนมากที่สุดเน่ะ เรามาดู สูตรที่อันนี้สี่นะคะ อันนี้อาจารย์ตั้งเป็นสูตรที่หนึ่งที่สองที่สาม ตอนแรกหาไว้สามสูตร โอ้มันก็ได้ดีเนาะ ตรงนี้มีกระดาษว่างอาจารย์ก็ใส่เป็นสูตรที่สี่ไปด้วย ก็มาดูแต่ละสูตรนี่มีเลขหนึ่งเลขหนึ่งเลขหนึ่งแล้วก็เลขหนึ่งเนี่ย เห็นไหมเลขหนึ่งเด่นนะสำหรับงวดนี้นะของเรานะ เลขหนึ่งจะเด่นนะคะ แถวนี้นะเลขหนึ่งเด่นแล้วมาดูสูตรต่อมานะคะ ถือต่อไปเลยจากเมื่อกี้นี้เนาะนี่ สูตรนี้เราก็เรียนไปแล้วนะไอสูตร อันนี้อันนี้มันไม่ใช่สูตรคู่คี่นะคะ อันสูตรคู่คี่อยู่ตรงนี้เนาะอาจารย์ อาจารย์ใส่ผิดผิดที่นะ เดี๋ยวลบออกก่อน อันนี้ไม่ใช่คู่คี่นะ อันนี้เป็นสูตรสิบล่างบวกหน่วยล่างแล้วคู่คี่อยู่ข้างล่าง ข้างบนเป็นสูตรสิบ สิบล่างบวกกับหน่วยล่าง ข้างล่างเป็นสูตรคู่คี่ แต่เราเรียนไปแล้วล่ะสองอันเนี้ยสองสูตรนี้เราเรียนแล้ว เป็นสูตรสี่ตัว เพราะว่าสี่ตัวนี้มันเป็นโอกาสการหลุดมันยากเนาะเราก็เอามาเทียบกันเห็นไหมคะ อันนี้แถวแถวล่างสุดของอันนี้นะคะ กับแถวล่างสุดของอันนี้คือจะเป็นงวดนี้นะ แล้วแต่ละงวดที่อาจารย์เขียนมานี่โดยเฉพาะแถวนี้นะ นี่ อันนี้ชนเลขหนึ่งนะมีหนึ่งหนึ่งหนึ่งเนี่ยเห็นไหมหนึ่งหวยก็ออกหนึ่งสี่นะคะ มีเลขหนึ่งต้องสามจุด แล้วการนี้ก็เลขสี่สี่สี่แล้วก็สี่เนาะนี่ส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 ี่ก็ชนเลขสี่หวยออกสี่ห้านิดนึงนะนิดนึงไกลนะนี่ไกลขึ้นมาแล้ว แล้วนี้งวด งวดที่สามของของเซตเซตที่สองนะเซตที่สองงวดที่สามนี้เออมีเลขหนึ่งอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนี่เลขหนึ่งอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งสีอะไรสีส้มใช่ไหมเลขหนึ่งอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งสองเป็นเลขหนึ่งอันนี้หนึ่งกับสี่ก็เป็นเลขหนึ่งนะเด่นหนึ่งนะคะหวยออกหนึ่งเจ็ดนะตรงสีฟ้าฟ้านี่คือตัวออกเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็มีอะไรล่ะเลขเก้าเลขเก้ายังมีเลขสองให้ด้วยนะเลขเอาแต่เลขเก้าก่อนเลขเก้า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 ใช่ไหมคะนี่ก็เด่นเลขเก้าเห็นไหมหวยออกสองเก้านะ คือเด่นเยอะอะแล้วมาดูงวดนี้เลยนะคะ งวดที่จะจะออกที่เราจะเลือกตัวเด่นในงวดนี้เลย งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนี้นะ อันนี้ก็มีเลขหนึ่งฮะ นี่ก็เลขหนึ่ง เลขหนึ่ง เลขหนึ่ง แล้วก็เลขก็อันนี้คือตัวเด่นนะคะ เห็นไหมคะ สองฝั่งนี้ก็เด่นเหมือนกันเลยเลขหนึ่ง อาจารย์ว่า อาจารย์ก็ ทำอันนี้ไว้รอเนาะ อันนี้ อันนี้เฉพาะสูตรเนาะ สูตร สูตรที่จะมาในงวดนี้ แล้วมันก็เป็นตัวเด่น อาจารย์ก็เขียนตรงนี้รอไว้ก่อน รอไว้เฉยๆนะ นี่นะคะ ตรงนี้ไม่เกี่ยวนะ แถวๆนี้อย่าเพิ่งไปดูนะคะ อาจารย์เอาแต่ตัวเด่นที่เราทำมาได้มาเนี่ย เลขแปดตัววิ่ง เก้ากับห้า เก้ากับห้านี่ก็คือตัวเด่นนะคะ ห้าก็ตัวเด่นนะ คือ นี่ก็คือตัวเด่นนะคะ แล้วก็สองอีกตัวหนึ่ง มีแปดเก้าห้าสองนี่ยังไม่รู้จะเลือกตัวไหนนะคะ แล้วก็อาจารย์วงกลมวันนี้เดี๋ยวรอนะคะ รอให้สมาชิกทุกๆท่านเลยเนาะที่อยู่ในช่องของเรานะ เอ่อ เฉพาะสมาชิกและ เอฟ ซี นะคะ เอ่อ คนที่เข้ามาดู เฉยๆดู สูตรดูสูตรธรรมดาก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ดูไปแต่อาจารย์จะให้ กลุ่มของเรานะคะ ช่องของเราช่วยกันคิดวิเคราะห์ว่าเราสมควรเอาตัวไหน ตัวอะไร เอาตัวอะไรเอ่ย จะมาใส่ตรงนี้ แล้วเพื่อจะมาจับกับ อาจารย์มั่นใจนะคะว่างวดนี้นะ ตัวเด่นต้องมีเลขหนึ่งกับเลขสอง คือตัวตัวหนึ่งเนี่ยให้เป็นเด่นนะคะ แล้วเลขสองนี่อาจารย์เขียนว่าเป็นรองไว้นะ ตัวนี้จะเป็นตัวอะไรดีนะ แล้วก็มาจับกับสองตัวนี้นะคะ ส่วนส่วนสูตรแต้มอาจารย์ไม่ได้ยังไม่ได้สอนนะคะ แล้วอาจารย์ก็มีดับมาแล้วคัดดาวเนาะเลขหก เลขหกก็มีแค่ตรงนี้ตัวเดียว มันก็ไม่ได้ มันมาเด่นอะไรในนี้อยู่แล้วนะ แล้วก็ อาจารย์เขียน เขียนไว้ตรงนี้นะคะว่าเนี่ยเห็นไหม เฉพาะเฉพาะแปดแปดสูตรนี้นะ จะมีเลขศูนย์อาจารย์จะเขียนศูนย์ไว้ถึงเก้าเลย ศูนย์ไว้ถึงเก้านะคะ แล้วคราวนี้เราก็ตรงนี้นะ ศูนย์ถึงเก้า ก็ มีเลขหนึ่งนะถึงแปดจุดแปด เขาเรียกอะไรนะแปด แปดตัวเด่นนะเนาะที่อาจารย์คัดมา แปดแปดตัวเด่นนะแปดอะไรล่ะแปดข้อ แปดสูตรแล้วกันเนาะแปดสูตรตัวเด่น แปดสูตรนะทั้งหมดมีแปดสูตร แปดสู่ตัวเด่น มีหนึ่งถึงแปดตัวถึงแปดที่เลยสองมีแค่สาม สามก็มีสาม สี่ก็มีสอง ห้าก็มีสอง หกนะคะ มีหนึ่งที่นะ อาจารย์ก็เขียนว่าติดดับด้วย แล้วตะตะกี้นี้อาจารย์ไปอ่านคอมเมนต์มีเพื่อนๆเรานะ รีบบอกมาว่าอาจารย์คะ มีสี่ดับทั้งสิบทั้งหน่วยเลยอะไรแบบนี้นะ แต่เดี๋ยวอาจารย์ยังไม่เห็นเนาะ เดี๋ยวดูก่อนนะ ตรงนี้ก็ไม่ก็ไม่เด่นนะ ก็บอกเขาบอกมาเมื่อกี้นี้ ตัวเลขสี่นี่นะ แล้วก็หกนี่ติดดับของจะเป็นคัดดาวหรือเปล่านะคะ แล้วเจ็ดนี่ เจ็ดนี่ไม่มีไม่มีในสูตรที่อาจารย์เลือกมานี่เลยนะ ไม่มีสักตัวเลยเหมือนกับศูนย์นะ มันยังไม่ยังไม่โผล่มาเลยนะ มันยังไม่เห็นในสูตรพวกนี้เลย แล้วก็แปดนะคะ มีอยู่สองตัวเก้าก็มีอยู่สองมีอยู่ตัวหนึ่ง ตัวนี้มันจะอยู่ในพวกตัวเด่นเราอยู่แล้วนะคะ บังคับเด่นแล้วแต่เราจะหาตัวตัวเด่นสุดที่เราจะเอามาคู่กับตัวเหล่านี้นะคะ เหล่านี้เราต้องเป็นตัวที่เราจะต้องคัดนะคะ ต้องเอาแปดเก้าห้าสองเนี่ยมาคัดตัวหนึ่งนะคะ จะเอาตัวไหนนะพวกพวกเราก็ต้องช่วยกันเนาะช่วยกันคิดหาวิธี แล้วใครท่านไหนเจอเห็นก่อนอาจารย์รีบคอมเมนต์มาข้างหลังเลยนะคะ ว่าดับเทพบรรลือหรือว่าดับคนอื่นๆที่เขาที่เราดูกันประจำอาจารย์ก็จำชื่อไม่ค่อยได้เนาะอาจารย์ที่ให้ดับพวกนั้นเขาก็เก่งกันนะคะ เราก็เอามาดูเป็นบรรทัดฐาน แต่ถ้าดับมาชนเด่นนี้เราก็เราก็ต้องเลือกเด่นเนาะตามตามวิธีการทำหวยใช่ไหมคะ อันนี้อาจารย์ก็อยากจะให้ช่องของเรานะคะ คือช่อง Me De Channel เนี่ย ช่วยกันคิดช่วยกันหาช่วยช่วยกันทำเราก็มีช่องทางตรงนี้นะคะ ในการแสดงความคิดเห็นเนาะใครคิดเห็นยังไงนะ แต่คิดเห็นในทางที่ทางหวยนะคะ แล้วก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ แต่เรื่องอกหักอะไรนี่อาจารย์ไม่เป็นศิลานีให้นะคะ อาจารย์ไม่ค่อยเข้าใจค่ะ อาจารย์เข้าใจแต่เรื่องหวยกับเรื่องฝันนะคะ ถ้าใครฝันอะไรก็ช่วยกันมาบอกคอมเมนต์ด้านหลังไว้ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะมารายงานด้านหน้า ด้านหน้า ด้านหน้าช่องแบบนี้นะคะ เพราะในช่องเรานะคะ มีคนแปลฝันแม่นๆอยู่หลายคนนะอาจารย์ก็บอกเขาแล้วว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมีใครฝันอะไรช่วยอาจารย์แปลด้วยนะ เดี๋ยวอาจารย์จะบอกไว้ข้างหน้าเนาะ เราจะต้องช่วยกันทุกวิถีทางนะคะ ในเวลาที่มีอยู่อย่างจำกัดนี้สิบกว่าวัน สิบสี่วัน สิบห้าวันก็มาแล้วรอบหนึ่ง สิบสี่ สิบห้าวันก็มาอีกรอบหนึ่งเนาะ ยังมีเวลาคิดนะ หวยไทยก็ยังดีกว่าหวยลาวเนาะ หวยลาวโอ้โห คนคิดได้อาจารย์ว่าเก่งมากๆเนี่ย สองสามวันมาที มีตั้งหลายหวยนะ หวยฮานอย หวยอะไร อุ้ยเยอะแยะไปหมดเลย อาจารย์ไม่ค่อยรู้จักนะคะ อาจารย์ถนัดแต่หวยไทยนะคะ อันนี้เป็นยังไงคะเลขหนึ่ง เลขหนึ่งกับเลขสองเนี่ย สมาชิกมองเห็นว่ามันมันน่าจะเป็นเลขไหนตามที่อาจารย์คัดมาแบบนี้ไหมอะไรไหมเนาะเนี่ยรีบทำมาเลยนะคะเนี่ยลอกๆๆออกมาแล้วก็เอามาลงคลิปให้ดูกันว่ามันดีไหมมันน่าสนใจไหมเนี่ย เลขหนึ่งกับเลขสองนี่แหละ เพราะว่ามันจะมีตอนนั้น อยู่ในคลิป ไม่รู้อาจารย์ลงไปให้หรือยังนะ เพราะว่าแต่ละคลิปอาจารย์ลงไปหลายสูตรเนาะ คลิปหนึ่งก็มีตั้งสองสามสูตร คลิปหนึ่งก็มีสองสามสูตร อาจารย์ก็จำไม่ได้เลยนะว่าในแต่ละคลิปลงอะไรไปแล้วบ้าง มันจะมีอยู่อยู่ อยู่ ชุดหนึ่งนะคะ ชุดหนึ่ง จะจะเอาทั้งหมดมาตัดกันเลยนะ ไม่เกี่ยวกับเลขเด่นนะ อาจารย์จะพบว่าเลขหนึ่งกับเลขสองเนี่ยจะเด่นมากๆเลยในงวดนี้นะ ระหว่างหนึ่งกับสอง แค่ตรงนั้นจุดเดียวนะคะ อาจารย์ก็เลยยกหาสูตรมาทั้งหมดเลยมาวางเรียงอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะเขาหาตัวเด่นว่าหนึ่งกับสองเนี่ยอันไหนมันเด่นกว่ากัน อาจารย์ก็เลยมองว่าเออหนึ่งมันเด่นกว่านะหนึ่งเด่นกว่าสองนะคะ คือเราจะเล่นอะไรก็ตามเราจะต้องเอามาจับกับ หนึ่งแล้วก็จับกับสองนะคะ แล้วก็ไปกลับด้วยถึงแม้เราจะรู้หลักสิบหลักหน่วย มีหลักหน่วยเด่นอยู่ตัวหนึ่งเดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูนะคะ อาจจะต่อจากคลิปนี้ไปเลยเนาะวันสองวันนี้สองสามวันนี้ เราก็พยายามหาเลขให้ได้ก่อนเลยเนาะเลขล่างแล้วเรารีบไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนเลยเนาะลอตเตอรี่สองตัวล่างไว้เนาะคนละสองคู่สามคู่งวดที่แล้วอาจารย์ก็ หยิบไปหยิบมาเก้าสามสามเก้าสามห้าห้าสามโอ้โห ห้าสี่สิบห้าสิบคู่เลย แปดห้าเก้าห้าอะไรเต็มไปหมดเลย ใช่ไหมรีบไปซื้อแต่อาจารย์ไม่ได้ซื้อทีเดียวเยอะนะไปออกไปทีนึงก็สามคู่ห้าคู่สามคู่โอ้โหเยอะเลยเนาะ เดี๋ยวก็ได้เลขเด่นแล้วก็ไปรีบจับจองไว้สักสี่ห้าคู่เนาะ ก่อนเริ่มต้นแล้วพอมั่นใจ อีกทีหนึ่งก็ไปหาใหม่อีกครั้งหนึ่งอุ้ยลอตเตอรี่มีเยอะค่ะไม่ต้องห่วง รัฐบาลก็พิมพ์มาไว้เยอะ ไม่ต้องกลัวหมดหรอกนะเลขสองตัวหาง่ายไม่ใช่เลขสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งอย่างนั้นหายากนะคะ สามตัวเลยหายากแต่สองตัวล่างเยอะแยะค่ะไม่ต้องห่วงนะคะ เยอะเลขเยอะเราไม่มีเงินซื้อหรอกเนาะอย่างมากก็พกกันได้คนละสามคู่ห้าคู่สิบคู่เราไม่ใช่นักถ้าคนนักเล่นจริงๆเขาอาจจะ ซื้อกันทีหนึ่งเป็นร้อยคู่ก็มีนะคะห้าสิบคู่แปดสิบคู่อย่างนั้นเนาะ โอเคนะ อันนี้คลิปนี้สั้นๆนะคะเอ่อเอาเฉพาะตัวเด่นก่อนอาจารย์เขียนว่านี่เห็นไหมเด่นล่างคัดเน้นๆเลยนะตัวเดียวเองเนาะ แล้วก็มีตัวรองไว้ให้ด้วยและอย่าลืมนะคะหาตัวหนึ่งนะมาช่วยกัน จะได้ฟันเลขล่างกันเนาะว่าจะเอาเลขไหนดีจริงไหม แค่นี้นะ สวัสดีค่ะ